มาครับ ครั้งนี้เอาใหม่ โอ้โห ฟ้าผ่าอีกแล้ว ครั้งนี้เอาใหม่นะคุณผู้ชม ถ้าครั้งนี้ผมไม่ผ่าน ด่าผมว่าไอ้ขี้กากได้เลย <laughs> แรงไปปะวะ ด่าผมว่าไอ้กากได้เลย แต่ว่าถ้าผมผ่านกดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าผมผ่านกดไลค์กับกดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ มาดูกันว่าผมจะผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านด่าได้เลย แต่ถ้าผ่านกดให้ด้วยเด้อฮึบ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลย อยู่กับช่องแตมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราหายกันไปนานอีกแล้วกับ Minecraft แมพกระโดดกันอีกเช่นเคยนะครับ หายไปนานจริงๆนะฮะ เป็นสัปดาห์เลยนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้มีคนส่ง map มาให้อีกแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ส่ง map มาให้แตมเมอร์เล่นนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้มีคนส่ง map มาให้เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยดีกว่า map นี้มีชื่อว่า map กระโดดสุด cool วู้ฮู้ โอเคครับ สร้างโดยอะไรวะเนี่ยเทนโดราเอมอน <laughs> เทนโดราเอมอน Channel นะครับ ชื่อโคตรเท่เลยเค กดห้ามโกงทุบบล็อก แผ่นสีทองคือ spawn point ขอให้สนุกกับการเล่นนะครับ จัดไปครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็กดไลค์อีกทีนึงอีกคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนสร้าง map นี้ด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่มีคนสร้าง map ส่งมาให้ก็จะไม่มีคลิปนี้นะครับ โอเค งั้นพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ด่านที่1โอ้โห เดี๋ยวผมจะกระโดดแบบเซียน โอ้เดี๋ยวไอ้บ้า กระโดดเลย โอ้ my god กระโดดเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่ นั่นไง กระโดดเลยนะครับ เต็มที่เลย เอาใหม่เอาดีๆ กระโดดเลยเฉยเลยอ่ะ นี่ตรงนี้ต้องเว้น เพราะว่าเขาทำหลอกเรามานะครับ โอเคครับ ผ่านกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงด่าน2แล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งอยู่นะ ซึ่งมันง่ายมากครับ เรากระโดดข้ามไปเลยก็ได้นะเนี่ยบอกเลยว่าโคตรอันนี้ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นใยแมงมุมฮะ ก็ขอไปตั้งหลักก่อน เฮ้ย กระดกลิ้นทำไมวะ ตั้งหลักนี่มันไม่มีรอเรือนะครับ จะกระดกลิ้นทำไม โอเคครับ ไปอย่างนี้ ไม่ใช่แล้ว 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 ผมจะตั้งหลักแบบ ผมจะ อย่างนี้อึ๊บอึ๊บอ๋อช่างมันแล้วกัน ไปก็ได้ หนืดมากเลยครับอย่างนี้ นี่ มันโคตรหนืดเลยครับคุณผู้ชมมันจะหนืดอะไรนี้โอ้คนสร้าง เขาบอกอะไรนะห้ามทุบบล็อกนะครับห้าม game mode กับห้ามทุบบล็อกห้ามโกงกับห้ามทุบบล็อกนะครับจัดไปจัดไปจัดไป กดย่อตัวเดี๋ยวไม่งั้นตกขึ้นมาแล้วจะบรรลัยเอา ต้องไปเริ่มใหม่กับไอ้ด่านใหญ่แมงมุมฉันไม่ชอบเลยโอเคผ่านมาด่าน3ด่าน3นี่โอ้โห ไฟมันร้อนแรงเหลือเกินครับทุกคน
My love is on fire. So don't play with me, boy. 불장난.
แล้วผมจะผ่านมันไปยังไงนี้โอ้โห ต้อง โอ้ ติดไฟโอเคครับไอ้บ้าเอ้ย ติดไฟไฟมันร้อนแรงไฟมันร้อนแรงงั้นรีบไปงั้นรีบไปโอเค ร้อนแรงจริงๆดับไฟก็ได้นะเพราะเขาบอกห้ามทุบบล็อก <laughs> เขาบอกห้ามทุบบล็อกไม่ได้บอกว่าห้ามดับไฟซะหน่อยเพราะดับไฟไม่ใช่ทุบบล็อก <laughs> โอเค ไว้ฝนตกมาชำระความร้อนของเราพอดีเลยฝนแต่ว่าไม่จำเป็นก็ได้นะ ตรงนี้ เฮ้ยทำไมเสียงเกมมันเบามากเลยครับคนดูเดี๋ยวขอเปิดเสียงเกมก่อนนะผมขอเปิดเสียงเกมหน่อยถึงว่านะครับว่าเสียงเกมมันเบามาก โอเคเปิดเสียงเกมให้แล้วด่านนี้น่าจะ เป็นประตูนะครับอ๋อให้เราอย่างนี้ใช่ไหมน่าจะให้เรา ขึ้นบันไดเฮ้ยขึ้นประตูมาอย่างนี้นะครับเพราะว่า Minecraft มันมีบั๊กเขาไม่เรียกว่าบั๊กหรอกนะมันทำได้ต้องนานแล้วล่ะนี่ให้มายืนตรงขอบที่ประตูมันจะปิดแล้วกดแล้วกระโดดอย่างนี้โอ้โหฟ้าผ่าไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห ใจเย็นๆนะเพื่อน ใจเย็นๆนะเราตกใจ <laughs> เราตกใจ ตกใจเลยฟ้าผ่าไอ้บ้า ใจเย็นๆเด้อ ขึ้นมาแล้วครับตรงนี้เป็นประตูเหล็กโอ้โห กระโดดไม่ข้าม โอ้ยกระโดดไม่ข้ามครับเอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็โอ้ยโอ้ทำไมไม่กดกระโดดแต่เมื่อทำไมนายไม่กดกระโดดวะนี่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทำไมเมื่อกี้นายไม่กดกระโดดผมนี่ละงงใจกับตัวเองเหลือเกินโอเคครับมาจังหวะนี้ตรงนี้ก็ขึ้นได้อยู่ตรงนี้ก็เปิดไปครับ เราเริ่มชำนาญแล้ว โอเคตรงนี้ก็โอเคเอ้าเฮ้ย สังงั้น โอเคมาตรงนี้ก็ได้วะโอเคครับเอา โอ้โห โอเค มาครับครั้งนี้เอาใหม่โอ้โหฟ้าผ่าอีกแล้วครั้งนี้เอาใหม่นะคุณผู้ชมถ้าครั้งนี้ผมไม่ผ่าน ด่าผมว่าไอ้ขี้กากได้เลย <laughs> แรงไปปะวะ ด่าผมว่าไอ้กากได้เลยแต่ว่าถ้าผมผ่านกดไลค์ให้ด้วยนะถ้าผมผ่านกดไลค์กับกดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับมาดูกันว่าผมจะผ่านหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านด่าได้เลยแต่ถ้าผ่านกดให้ด้วยเด้อฮึบโอเค ฮึบโอเคครับต้องผ่านดิวะต้องผ่านดิวะ อย่าลืมกดไลค์นะคุณผู้ชมฮึบโอเคครับตรงนี้นะจะกระโดด2 step อย่างนี้มันผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าฝนมันตก ไอ้บ้าฟ้าก็ผ่าอยู่นั่นแหละ ถ้ากระบองเพชรโต หรือ ฮะ ถ้ากระบองเพชรโตหรือกอนะโดด <laughs> อะไรวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแปลอีกทีก็แล้วกันถ้ากระบองเพชรโตหรือขวางกระโดดมาได้เลย ให้กระโดดไม่ได้อ๋อถ้ากระบองเพชรโต กระโดดไม่ได้ให้ทุบบล็อก ว่ากูจะแปลได้ครับคุณผู้ชมโอเคครับได้อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันไม่โตนะ คนสร้างแมปเขาคำนึงถึงเราด้วยว่ากระบองเพชรมันจะโตนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ใส่ใจผมทุกรายละเอียด ตรงนี้ล่ะด่านไอ้ด่านนี้น่าจะเป็นด่านให้เราไต่ขึ้นไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอปิดให้หมดก่อนนะอึ๊บ ปิดให้หมดก่อนแล้วเราก็กระโดดขึ้นทีละอันอย่างนี้โอเค กระโดดขึ้นทีละอันอย่างนี้ครับแล้วก็ปึ๊บโอเคเรียบร้อยส่วนตรงนี้บันไดจะผ่านไหม ปึ๊บโอ้ my god เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รู้สึกว่าบันไดมันจะยากไปนิดนึงนะ โอเคแต่ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้จิบจิบมันจิบจิบอยู่แล้ว เฮ้ยหัวติด โอเคโอเคโอเคเข้ามาเข้ามา come on come on come on dude come on dude ผ่านแล้วครับได้อยู่วะได้อยู่ครับโอเค ฮึบอึบโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเอาไงต่อเอาไงต่อครับโอเคได้อยู่ส่วนตรงนี้ก็กระโดดโอเคครับไปโอ้โหฟ้าผ่าอีกแล้วตรงนี้กระจกปราบเซียนไอ้บ้านายก็รู้ว่าผมไม่ถนัดกระโดดกระจก แต่ยังไงก็จะพยายามเล่นให้ผ่านก็แล้วกันนะฮึบ อึบโอ้ย อันนี้มันรั้วอันเดียวไอ้บ้าอึบอึบโอเคด่านที่8แล้วครับมันอยู่แล้วเพราะคุณผู้ชมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้นะครับผมเลยเล่นผ่าน โอเค โอ้โห ในนี้มีลูกดอกด้วย เดี๋ยวขอ โอ้ย What the fuck มือไปโดน เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อันแรกมีลูกดอก อันสองไม่มี อันสามไม่มี โอเคครับ อันสองไม่มี อันสามโอ้ยทำไมมันไม่มีแล้วมันโดนได้ไงวะ อ้าวไม่ตาย ไม่ตายเฉย ไอ้บ้า ไม่ตายเฉยเลย อันแรกไม่มีนะครับ อันสองไม่มี อันแรกมีดิ อันสองไม่มีฮึบ โอเค อันสองไม่มีครับ อันสามไม่มี โอเค โอ้โห คุณผู้ชมครับ ไอ้บ้า ใครจะไปผ่าน โอเค เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน ตาย ตายตั้งแต่ยังไม่ร่วง โอเค มันต้องมีสักทางที่ว่าที่เราจะต้องผ่านมันไปได้เนี่ย โอเค วู้ฮู้ผ่านมันไปได้เนี่ย โอเค วู้ ฮู้ ผ่านไปที่เรียบร้อยปะโท โอเคครับ ฝนตกปล่อยๆ ไม่เป็นไร จบแล้วเหรอ จบแล้ว โอ้โห อย่าลืมก็ติดตาม <laughs> เทนโดราเอมอน ชื่อโคตรเท่เลยครับ ช่องคนสร้างนะครับ ใครอยากไปติดตามก็ไปติดตามนะ ให้คะแนนเท่าไหร่แล้วเกลียดด่านอะไร ไม่เกลียดครับ ไม่เกลียดสักด่านเลย เพราะพี่โหดอยู่แล้ว โอเคครับ แล้วด่าน อยากให้มีภาค2ไหม มันต้องอยากแน่นอนอยู่แล้วครับ คนดูส่งมาให้พี่ก็ชื่นชมนะครับ โอเค game mode 1น่าจะให้เราบินเล่นนะฮะ แต่ว่าปรับปรุงอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะกดปิดฝนมาให้ก่อนแบบก่อนทำลิงก์โหลด map อะแบบ ก่อน save map เป็นลิงก์โหลดให้พี่นะครับ น่าจะปรับฝนแล้วก็ปรับเป็นตอนเช้าให้เรียบร้อยเนาะเพราะเวลาคนเล่นนะครับ มันจะได้แบบไม่ฝนตกไม่ให้น่ารำคาญนะครับ โอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็จบกันแล้วครับกับแมปคนไทย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์นะครับ กดการแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ มันจะได้มีการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม